เริ่มแล้วครับ เริ่มการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว ช่างกำลัง อันดับแรกต้องชักฟูออกดูก่อนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สู่ทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพญาพนมนามบุตรครับผม มื้อนี้ก็พารถมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ถึงเวลาต้องเปลี่ยนครับ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนนะ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนครับผม เดือนหนึ่ง หรือว่าอันไหนถึงก่อนครับ ระยะกิโลถึงก่อน เฮาก็เปลี่ยนครับผม เพิ่นดูแลเฮา เฮาดูแลเพิ่นครับ อยู่ศูนย์บริการดีชิคครับ ครับ บรรยากาศมื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ย ลมหนาวสุพรรณบุรีครับผม สุพรรณบุรีลมหนาวแล้ว สังเกตเบิ่งครับ สังเกตเบิ่งใบไม้ใบตอกครับ สังเกตเบิ่งใบไม้ใบตอก เบิ่งธงครับผม ตื่นขึ้นมาลมเป็นสีว้อยๆ แล้วครับพี่น้อง มื้อนี้น่าจะเป็นฤดูหนาวแล้วครับ ฤดูหนาวแล้วครับผม ดูแลสุขภาพเพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคนด้วยครับเด้อ นี่ครับ ศูนย์บริการเพิ่นครับ ศูนย์บริการเพิ่นครับ ธงโบกสะบัดเป็นสัญลักษณ์ว่าลมแรงครับ ขึ้นแล้ว รถเราเริ่มขึ้นแล้วครับ